ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในฐานะรองประธานกรรมการ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีมอบข้าวสาร ในโครงการเฉลิมพระเกียรติรวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี โดยมีนายเทพเพียมะลัง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะครู อาจารย์ นักเรียน สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมพิธี นายเทพเพียมะลัง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ได้พร้อมใจกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี โดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โดยกำหนดจัดพิธีรับมอบข้าวสารพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กำหนดจัดพิธีรับมอบข้าวสารให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสิบ ถุง ถุงละ ห้า กิโลกรัม รวมน้ำหนักทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะดำเนินการนำข้าวสารที่ได้รับมอบในวันนี้ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ตามเจตนารมณ์ อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว